เมื่อฉันอยากจะดู สวัสดีค่ะพบกับช่อง When I Want to See อีกเช่นเคยนะคะ เพลงนี้ก็ของ One MILL อีกเช่นเคยนะคะ Breeze featuring Lil Gotit นะ ก็น้องขอมาคือแบบไม่ได้ขอในคลิปของ One MILL นะ ขอในคลิปอีกคลิปหนึ่งเลยอะ่ะ ก็โอเคได้เดี๋ยวทำให้นะมาฟังกันเลยดีกว่า เพลงนี้น่าจะไม่มี MV
I like you 1 MIL. Oh, I rockstar, baby, I'm a trap star. 1 MIL, yeah, lifestyle.
Stay with Vegas on the way.
ไฟเพชรเต็มคอ boy, I cannot breathe. I got bad bitches there from overseas. Sipping on it.
ดูนะ
1 MIL, yeah, lifestyle.
ดูนะ
Stay with Vegas on the way.
ไฟเพชรเต็มคอ boy, I cannot breathe. I got bad bitches.
เข้าใจไหม คือวันมิวอ่ะมีเทคนิคการลากปลายเสียงในการแรปอ่ะนี่แล้วก็ลงตกแบบบีดตกอ่ะปึ๊กลงไปอ่ะ โอ้โห
มันจะเป็นยังไงถ้ากูใช้ชีวิตแบบไม่คิดสิ่งที่กูบอกกับ G We gonna make it out ที่นี่ Make sure that your brother he eat.
ทีนี้เนี่ย
Make sure ว่าพ่อแม่กูนั้น
ทีนี้มันไม่ใช่แบบ
Your brother he eat. Make sure ว่าพ่อแม่กูนั้นอยู่ดี กูยังคงยืนอยู่นี่ Get me กูพร้อม let's go. Hop in the car, let's go.
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
รถที่กูนั่งนั้นมัน foreign กูมองเห็นภาพ
โอ้โห ดูความแบบเสน่ห์ในเพลงนะ
In the car, let's go.
Let's go เข้าใจไหม Let's go โอ้โห มีลูกเล่นในเพลงมาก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 
ที่กูนั่งนั้นมัน foreign กูมองเห็นภาพในลง Say you gon' ride you so no One one thousand no You been trying to take my soul. I cannot let the shit go. อยู่ที่ไทยว่าดำโค But can you take me home?
กูคิดว่ากูนั้นหลงอยู่ในเมือง I don't know สายเพชรเต็มคอ boy I cannot breathe. I got bad bitches there from overseas. Sipping on the drink and trying to OD. มันจะเป็นยังไงถ้ากูใช้ชีวิตแบบไม่คิดสิ่งที่กูบอกกับ G We gonna make it out ที่นี่ Make sure that your brother he eat.
จินนี่
Make sure ว่าพ่อแม่กูนั้นอยู่ดี กูยังคงยืนอยู่นี่
Drip from her head to my feet. She give me hair, gotta use her knees. We getting paid on INT. I'm rocking J's and new Celine. If you got a man 1-1, I'm still trying to teach my son. With these diamonds, I don't need a son. We pack up in Saint Laurent. I thought I told you, like a baby, that chopper gon' hold you. She charging for that pussy, I ain't got no choice but to come hold you. She fucking it right. She sucking it right. She busting it right. Doing everything right. Cash right.
สายเพชรเต็มคอ boy I cannot breathe. I got bad bitches there from overseas. Sipping on the drink and trying to OD. มันจะเป็นยังไงถ้ากูใช้ชีวิตแบบไม่คิดสิ่งที่กูบอกกับ G We gonna make it out ที่นี่ Make sure that your brother he eat. Make sure ว่าพ่อแม่กูนั้นอยู่ดี กูยังคงยืนอยู่นี่
เพลงคือร้ายมากบอกเลย เพลงร้ายมากเพลงเนี้ย แบบว่า 1MILL อ่ะ รู้แล้ว <coughs> เสน่ห์ของ 1MILL คือการลากเสียงไปปลายแรปเว้ย จีนี่ อยู่ดี คือแบบ ฝรั่งชอบมาก เคยแบบว่าแอบไปดู reaction ของฝรั่งที่เป็นเพลงของ 1MILL อ่ะ คือเขาจะแบบสะดุด การลง beat ที่ แล้วเขาบอกว่าเหมือนประมาณว่า คือเราก็ไม่รู้หรอกนะว่าแบบเป็น beat แบบ ของชาวเอเชียนะแต่ว่าแบบแต่ฉันชอบมากๆเลย คือแบบพูดง่ายๆก็คือแบบ ชอบในการลง beat แล้วก็ เอกลักษณ์ของ 1MILL นะ เท่าที่ฟังมาเท่าที่จับได้นะ คือ 1MILL มีเอกลักษณ์คือแบบลากเสียงปลายหาง ตาม beat แล้วก็ลงตกแบบ beat ตกลงไปด้วยอ่ะ จีนี่ the จี ตึกอะไรเงี้ย แล้วแบบฝรั่ง love มากการลงแบบเนี้ย
Make sure ว่าพ่อแม่กูนั้นอยู่ดี กูยังคงยืนอยู่นี่ Get นะกูพร้อม let's go. Hop in the car, let's go. รถที่กูนั่งนั้นมัน foreign กูมองเห็นภาพในลง Say you gon' ride you so
โอ้โห แล้วก็ชอบการแบบ เหมือนมันจะเป็นคอคอปะ มันทำให้เพลงมันดู มีเสน่ห์ขึ้นเยอะ ดูกลิ่น และผิวสีอะ
No. One in 1,000, no. They been trying to take my soul. I cannot let this shit go. อยู่ที่ไทยว่าดำโค But can you take me home? กูคิดว่ากูนั้นหลงอยู่ในเมือง I don't know. สายเพชรเต็มคอบอก I cannot breathe.
เห็นไหม ฟังจน น้องบอกว่าทำเพลงของมีวันมิวพี่ฟังจนพี่จะจับนักร้องได้แล้วเนี่ย <laughs> ฟังบ่อยไง มันต้องฟังอ่ะ เออ ไม่ใช่ว่าแบบ ต้องบอกนะ ไม่ใช่สิ่งที่พี่เอาลงอ่ะ มันอาจจะดูไม่เยอะนะ แต่หลังใหม่อ่ะพี่ก็ไปฟังที่อีกต่างหากไง มันเลยแบบ จนแบบ เออ ฟังจนแบบรู้ว่าแบบ วันมิวเหมือนมีเหมือนเส้น เอกลักษณ์ ของวันมิวเป็นอะไรอะนะ
I got bad bitches straight from overseas. Sipping on it, drink and tryna hold
อ่ะโอเค จบการ react เนาะมา ก็ จะบอกย้ำ หลายครั้งมากว่าการ react ครั้งนี้มันไม่ใช่เซียนแรปนะ ไม่ใช่เซียน ที่มาฟัง ดังนั้น ที่ ดิว react ไปมันคือคนที่ฟังเพลง ดังนั้นอย่าคาดหวัง เดี๋ยวมันจะผิดหวัง นะ ก็ถ้ามีข้อโต้แย้ง หรืออะไรก็แล้วแต่ก็สามารถคอมเมนต์บอกได้ แล้วก็ถ้ามีคำหยาบก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ พบกันใหม่ใน EP หน้าสวัสดีค่ะ